สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผมMalagorMan และหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Mission to Mars ปี 2000 วันนี้ผมมีโปรดีๆมาแนะนำ นั่นก็คือ Netflix Premium โดยทีมงาน NF Theater ในราคา 159 บาทต่อเดือนจากปกติ 419 บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้เลือกชมมากกว่า 10,000 เรื่อง รองรับทุกแพลตฟอร์มและก็ทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา โดยที่ประวัติการดูของเรานั้นจะไม่สูญหาย และวิธีสมัครก็ง่ายแสนง่าย เนื่องจากมีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา โดยไม่มีสัญญาณผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ไม่ต้องหาเพื่อนมาหารให้ยุ่งยาก โดยใช้เพียงแค่ ID Line เพียงอย่างเดียวเท่านั้น สำหรับใครที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถย้ายค่ายมาดูกับพวกเราได้ แล้วก็ยังแจกเงินรางวัล 50,000 บาททุกๆ สิ้นเดือน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมสานฝันให้กับเหล่าเกมเมอร์ที่อยากให้ชื่อของตัวเองไปติดอยู่ในทัวร์นาเมนต์ ROV โดยได้รับเกียรติจาก 2 นักพากย์ในตำนานอย่างวินซี่ มาวินมาแวะ และซันวอร์เชลเคสเตอร์ ถ้าหากสนใจก็คลิกไปที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย ในปี 2022 ณ เมืองดิกคินสัน นักบินอวกาศกลุ่มหนึ่งกำลังปาร์ตี้ฉลองให้กับภารกิจสู่ดาวอังคารเป็นครั้งแรก ซึ่งแรกเริ่มเดิมที ภารกิจนี้เป็นของจิม แต่ด้วยภรรยาของเขาเกิดอาการป่วยขึ้นมาอย่างกระทันหัน มันก็เลยทำให้เขาต้องละทิ้งภารกิจ แล้วให้ลุคเข้ามารับตำแหน่งนี้แทน ซึ่งลุคก็แอบรู้สึกผิด เพราะการได้เหยียบย่ำบนดาวอังคาร มันเป็นความฝันของจิม ทว่าจิมก็ยอมรับในชะตากรรม ที่ขัดขวางไม่ให้เขาได้ทำสิ่งที่รัก และชายหนุ่มก็อวยพรให้เพื่อนโชคดี พอไม่มีใครมอง จิมก็ได้ทิ้งรอยเท้าเอาไว้บนทราย แล้วจินตนาการว่าเขากำลังเหยียบย่ำอยู่บนดาวอังคาร 13 เดือนต่อมา ภารกิจพิชิตดาวอังคารก็เริ่มขึ้น เหล่านักบินอวกาศได้ลงจอดที่ดาวอังคาร แล้วส่งหุ่นยนต์ควบคุมระยะไกล เข้าไปสำรวจบริเวณรอบๆ โดยเก็บข้อมูลแบบเรียลไทม์ผ่านกล้องของมัน แต่หลังจากผ่านไปได้ไม่นาน ทีมของนักบินอวกาศก็ได้เห็นการก่อตัวของแสงสีขาวลึกลับ ที่ห่างจากตำแหน่งพวกเขาประมาณ 16 กิโล ในตอนแรก พวกเขาคิดว่ามันคือภูเขาไฟ แต่หลังจากการวิเคราะห์ ทุกคนก็พบว่ามันกลับไม่ใช่ เพราะในตอนนั้นมันเหมือนมีอะไรบางอย่าง คล้ายกับเกล็ดน้ำแข็งมากกว่า พวกเขาจึงรายงานไปที่สถานีอวกาศนานาชาติ แล้วกลับมาตรวจสอบกันต่อ ณศูนย์ดาวอังคารบนโลกจิมและเจ้าหน้าที่ก็ได้รับรายงานว่ามีควันสีขาวปริศนาจากดาวอังคารซึ่งลุกก็ได้สันนิษฐานว่าปรากฏการณ์ลึกลับนี้อาจเป็นการปล่อยน้ำใต้ดินที่จะนำพาให้พวกเขาค้นพบความลับอะไรบางอย่างบนดาวว่าแล้วทีมนักสำรวจก็ออกไปตรวจสอบยังพื้นที่ที่เกิดเหตุซึ่งพวกเขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่มันดังคล้ายกับเสียงทุ้มต่ำของมนุษย์จนพวกเขาเข้าใจผิดว่าเป็นเสียงของยานสำรวจพอเริ่มเข้าใกล้ภูเขาเหล่านักบินก็ได้เปิดเรดาร์สแกนหาสิ่งผิดปกติซึ่งมันก็มีแสงให้เห็นว่ามีโลหะอยู่ใต้ภูเขาลูกนี้จริงๆพวกเขาจึงสแกนอีกครั้งโดยเพิ่มกำลังเรดาร์แต่ทว่าในตอนนั้นสัญญาณกลับเงียบสนิทราวกับว่ามันถูกบล็อกแต่แล้วในทันใดนั้นเองพายุหมุนขนาดยักษ์ก็เริ่มก่อตัวขึ้นรอบภูเขามันไล่ตามทุกคนราวกับว่ามันมีชีวิตและได้พัดนักสำรวจคนหนึ่งจนทำให้เขากลายเป็นหินก่อนจะดูดกลืนทุกสิ่งทุกอย่างราวกับว่ามันกำลังโกรธแต่ทันทีที่พายุหมุนสงบลงทุกคนก็ได้เห็นว่าภูเขาลูกนั้นเป็นรูปปั้นใบหน้าขนาดใหญ่ของมนุษย์และจากเหตุการณ์นี้ศูนย์ดาวอังคารบนโลกก็ตรวจพบการระเบิดของพลังงานที่ทรงพลังเป็นอย่างมากแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนพวกเขาจึงประชุมหารือกันว่าจะเอายังไงต่อไปดีซึ่งในระหว่างนั้นก็มีสัญญาณจางๆจากเหล่านักสำรวจปรากฏขึ้นและนั่นก็หมายความว่าพวกลูกเรือบางส่วนยังมีชีวิตอยู่หลังจากได้รับสัญญาณนั้นไม่นานพวกเขาก็ได้รับการติดต่อจากลุกที่รายงานด้วยความตื่นตระหนกว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกเรือของเขาและเขาก็เป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ก่อนที่สัญญาณจะถูกตัดไป ดูเหมือนว่าสถานการณ์ดังกล่าวจะทำให้คอมพิวเตอร์ทุกเครื่องพังและไม่สามารถติดต่อลุกได้อีกดังนั้นทางเดียวที่จะช่วยลุกได้คือส่งทีมมาสองเข้าไปสำรวจแต่ก็เกิดการถกเถียงกันเมื่อความเห็นไม่ตรงพอฟิลเสนอว่าเขาสามารถตั้งโปรแกรมสำรวจใหม่ได้เพราะดาวเสาร์กำลังจะผ่านวงโคจรของดาวอังคารแต่เรผู้บังคับบัญชาการกลับชี้ให้ทุกคนเห็นว่าพวกเขาไม่สามารถทำการปล่อยตัวได้จนกว่าจะครบ8 เดือนต่อมาจิมก็ได้บอกว่าเขามีแผนที่คำนวณมาแล้วซึ่งเขาสามารถบินออกไปได้โดยการลดภาระของยานและเพิ่มเชื้อเพลิงในการดีดตัว ทว่าเรกลับคิดว่ามันไม่ใช่ความคิดที่ดีสักเท่าไหร่จิมก็เลยแสดงให้ทุกคนเห็นว่าวิธีนี้ใช้ได้ผลอย่างแน่นอนเพราะเขาคือนักพัฒนาแผนอพยพภารกิจสำรวจดาวอังคารเมื่อแผนของจิมได้รับการสนับสนุนโดยวูดดี้เรก็ยอมอนุมัติให้พวกเขาเริ่มแผนการช่วยเหลือลุกทันทีวูดดี้ก็เลยปรึกษากับเรว่าจะให้ใครร่วมทีมสำรวจบ้างซึ่งวูดดี้ก็เสนอให้จิมเป็นนักบินในภารกิจนี้แต่เรกลับไม่เห็นด้วยเพราะจิมยังไม่ได้รับอนุญาตให้ขึ้นบินเนื่องจากเขาทำแบบทดสอบทางจิตวิทยาไม่จบหลังจากที่เสียภรรยาไป แต่อย่างไรก็ตามวูดดี้กลับยืนยันว่าเรจะอนุมัติเมื่อภารกิจมา2เริ่มขึ้นทุกอย่างก็ราบรื่นดีตามที่จิมเคยสัญญาเอาไว้จนกระทั่งวันที่174ของการเดินทางวูดดี้ก็สังเกตเห็นพายุฝุ่นบนจอมอนิเตอร์ที่ส่งสัญญาณบอกพวกเขาว่ามันกำลังมุ่งหน้าไปยังค่ายของมาหนึ่งชายหนุ่มจึงบอกให้จิมเร่งความเร็วไม่อย่างนั้นพวกเขาจะต้องถูกดูดเข้าไปในพายุนั้นแน่นอนเมื่อข้อมูลจากดาวเทียมมาถึงพวกเขาก็พบว่ายานมาหนึ่งมันไม่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใด และในบริเวณนั้นก็มีหลุมฝังศพ3หลุมและนั่นก็หมายความว่าลุคอาจจะยังมีชีวิตอยู่ขณะที่พวกเขากำลังสแกนเพื่อหาระดับรังสีสัญญาณรบกวนแปลกๆก็ปรากฏขึ้นซึ่งวูดดี้ก็สังเกตเห็นว่ามันเป็นแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อ6เดือนก่อนแต่อย่างไรก็ตามแล้วจิมกลับแน่ใจว่านี่มันไม่ใช่แผ่นดินไหวอย่างแน่นอนก่อนที่พวกเขาจะเอายานลงจอดบนดาวอังคารจิมก็ได้เปิดดูวิดีโอของภรรยาเพราะการมาเยือนดาวอังคารมันเป็นความใฝ่ฝันของภรรยาซึ่งเธอก็เชื่อมาตลอดว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มนุษย์อย่างเราคาดไม่ถึงจิมก็เลยให้สัญญากับเธอว่าเขาจะหาคำตอบที่เธอต้องการให้เจอในขณะที่ยานกำลังลงจอดฟิลก็ป้อนข้อมูลอยู่บนหน้าจอก่อนจะพบอุกกาบาตขนาดเล็กกำลังปะทะเข้ากับยานจนกระจกแตกออกเป็นเสี่ยงๆและฟิลก็ได้รับบาดเจ็บเช่นกันและนอกจากนี้พวกเขายังพบกับความผิดปกติในระบบหลักแล้วมันก็ส่งผลให้ความดันในยานลดลงอย่างรวดเร็ววูดดี้จึงรีบแก้ไขมันทว่าความกดอากาศก็เย็นลงเรื่อยๆและนั่นก็หมายความว่ามันมีรูรั่วมากกว่าหนึ่งรูวูดดี้จึงรีบออกไปตามหารูที่ว่าแต่ทว่ายานใหญ่ขนาดนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยว่าที่เขาจะสามารถหามันเจอแล้วในทันใดนั่นเองหนึ่งในลูกเรือก็ได้ปล่อยของเหลวสีแดงออกไป และนั่นก็ทำให้วูดดี้หารูจนเจอและปิดมันซึ่งในจังหวะนั้นจิมก็ได้หมดสติเพราะแรงดันในอากาศน้อยเกินไปหลังจากที่วูดดี้ซ่อมยานได้สำเร็จแรงดันก็เริ่มกลับมาคงที่และเพื่อความมั่นใจพวกเขาก็อยากตรวจสอบยานทั้งลำเผื่อว่ามีจุดไหนได้รับความเสียหายอีกทว่าในตอนนี้ยานก็พร้อมที่จะเข้าสู่วงโคจร วูดดี้ก็เลยเข้าไปตรวจสอบแค่เพียงครึ่งเดียวเท่านั้นและทันทีที่ฟิลเปิดเครื่องเพื่อที่จะเพิ่มเชื้อเพลิงอยู่ๆในตอนนั้นถังเชื้อเพลิงก็เริ่มแตกส่งผลให้เชื้อเพลิงบางส่วนรั่วไหลซึ่งเหล่านักสำรวจก็ยังไม่รู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นและทันทีที่พวกเขาเริ่มนับถอยหลังและกดปุ่มสตาร์ทเชื้อเพลิงก็ได้ติดไฟ แล้วก็ทำให้ยานเสียหายในทันที หลังจากนั้นระบบก็ไม่ตอบสนองต่อคำสั่งและไม่สามารถดับเครื่องยนต์ได้ยานจึงเริ่มตกสู่ชั้นบรรยากาศและจะเผาไหม้ภายใน3นาทีในขณะที่ลูกเรือกำลังตกอยู่ในความตื่นตระหนกพวกเขากลับพบว่ามีโมดูลจ่ายไฟที่มาหนึ่งทิ้งเอาไว้ในวงโคจรซึ่งอยู่ห่างออกไปเพียง1 กิโลเมตรเท่านั้นพวกเขาทั้งหมดจึงพากันสวมชุดอวกาศแล้วมุ่งหน้าไปยังโมดูลที่ว่าแต่พอไปถึงปรากฏว่าเจ้าโมดูลตัวนั้นมันอยู่ไกลเกินกว่าที่พวกเขาคาดเอาไว้วูดดี้ก็เลยตัดสินใจใช้เครื่องแจ็คแพดของเขาพุ่งตัวไปยังโมดูลเพื่อผูกตัวเองเข้ากับมันและนั่นก็ทำให้เชื้อเพลิงของเขาหมดลงอย่างรวดเร็วก่อนจะถูกบังคับให้เปลี่ยนไปใช้โหมดการบินอัตโนมัติแล้วทันทีที่เครื่องยนต์ของเขาหยุดทำงานมันก็ส่งแรงดันครั้งสุดท้ายทำให้วูดดี้ไปถึงโมดูลได้สำเร็จทว่าในตอนนั้นมันก็มีแรงกระแทกมากเกินไปถึงแม้เขาจะยึดตัวเองไว้กับโมดูลได้ก็ตามแต่เขากลับไม่สามารถคว้าโมดูลเอาไว้ก่อนที่เขาจะค่อยๆตกลงสู่ดาวอังคารนักบินคนอื่นๆที่เห็นเลยพยายามจะตามไปช่วยวูดดี้แต่ก็ถูกวูดดี้สั่งห้ามเอาไว้เนื่องจากเชื้อเพลิงแจ็คแพ็กมีไม่พอที่จะบินกลับไปได้หลังจากนั้นพวกคนที่เหลือจึงกลับมาตั้งหลักที่โมดูลส่วนทางด้านของเทอรี่เธอพยายามจะช่วยสามีของเธอแต่ก็โชคร้ายที่สามีของเธออยู่ไกลเกินกว่าที่จะคว้าเอาไว้ได้แต่ทว่าเทอรี่เธอก็ยังไม่ลดละความพยายามจนกระทั่งวูดดี้ถอดหมวกแล้วสิ้นใจต่อหน้าเธอเนื่องจากตัวเขารู้ว่าถ้าเธอยังพยายามอยู่แบบนั้นเชื้อเพลิงของเธอก็จะหมดและเมื่อเธอเห็นสามีของเธอตายไปต่อหน้าต่อตาเธอก็เริ่มสติแตกจิมก็เลยเข้ามาปลอบใจเธอให้เย็นลงในระหว่างนั้นสถานีอวกาศก็เชื่อมต่อสัญญาณจากมาสองไม่ได้พวกเขาจึงคิดว่าเหล่านักสำรวจที่ส่งไปไม่น่าจะมีใครรอดชีวิตกลับมาแต่ทันใดนั่นเองพวกเขาก็พบสัญญาณของโมดูลที่อยู่ในวงโคจรที่ยังส่งสัญญาณอยู่แต่มันไม่ได้ลงจอดบนดาวอังคารซึ่งสิ่งนั้นก็ทำให้เรรู้ได้ทันทีว่าทีมมาสองยังมีชีวิตอยู่ทั้งด้านของทีมมาสองที่เพิ่งมาถึงดาวอังคารพวกเขาก็ไม่รอช้าที่จะออกตามหายานสำรวจลำแรกโดยพวกเขาได้นำบอร์ดตัวใหม่ไปติดตั้งแทนที่ตัวเดิมที่ถูกไหม้จากนั้นก็เริ่มสำรวจหาเบาะแส จิมที่เข้าไปตรวจสอบในเรือนกระจกเขาก็พบว่ามีใครบางคนอาศัยอยู่ที่นี่เนื่องจากเครื่องมือต่างๆยังทำงานและต้นไม้ใบหญ้าก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีแล้วทันใดนั่นเองจิมก็ถูกลุกโจมตีซึ่งทันทีที่ตั้งสติได้ลุกก็คิดว่าตัวเองคงเห็นภาพหลอนไปเองแต่จิมก็ได้ช่วยลุกให้สงบลงโดยการเล่าเรื่องราวครอบครัวและความทรงจำเก่าๆที่พวกเขาเคยผ่านมาด้วยกันพอลุกรู้ว่าจิมไม่ใช่ภาพหลอนชายหนุ่มก็ร้องไห้ด้วยความดีใจ เมื่อรู้ว่าเพื่อนๆมาที่นี่เพื่อช่วยเขาแต่มันก็น่าเศร้าเมื่อเขาได้รู้ว่าบุดดี้ตายระหว่างที่เดินทางมาที่นี่พอชายหนุ่มรู้ว่ามีอะไรบางอย่างพุ่งชนยานแล้วฆ่าชีวิตเพื่อนร่วมทีมของเขาลุคก็เชื่อว่าที่เขาสามารถรอดมาได้เพราะเหตุผลอะไรบางอย่างราวกับว่าเขานั้นถูกเลือกและในตอนนี้เขาต้องไขปริศนาเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าแล้วชายหนุ่มก็พาทีมของจิมไปดูที่ฝังศพของลูกเรือซึ่งในระหว่างนั้นจิมก็สังเกตเห็นว่าพายุลูกใหญ่กำลังปกคลุมดาวดวงนี้ลุคก็เลยบอกว่ามันเป็นแบบนี้มานานแล้วและมันก็เกิดจากภูเขาลึกลับที่พวกเขาเคยค้นพบเมื่อตอนต้นนั่นเองหลังจากกลับไปที่ยานลุคก็พยายามอธิบายให้แน่ชัดถึงปริศนาที่พวกเขาต้องหาคำตอบหลังจากที่มีพายุหมุนขนาดใหญ่เกิดขึ้นพื้นผิวของดาวอังคารดวงนี้ก็เปลี่ยนไป และทันทีที่มันสงบลงภูเขาลูกใหญ่ก็ปรากฏขึ้นเป็นใบหน้าขนาดใหญ่ นอกจากนี้ยังมีเสียงทุ้มต่ำที่พวกเขาได้ยินในครั้งแรกซึ่งลุคก็คิดว่ามันเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำพวกเขาไปไขปริศนาที่เกิดขึ้น ระหว่างรอการช่วยเหลือลุคก็ยังพบว่าเสียงประหลาดนั้นเป็นชุดสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ที่เกิดขึ้นซ้ำๆเมื่อลองใช้ชุดสัญลักษณ์นั้นเชื่อมต่อกับระบบพิกัดมันก็ทำให้เขาได้เห็นแบบจำลองของ DNA ซึ่งลุคก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่สร้างภาพเหมือนของสิ่งมีชีวิตที่คล้ายกับรูปปั้นใบหน้าของมนุษย์แต่ก็ไม่เหมือนมนุษย์ซะทีเดียวนอกจากนั้นสิ่งนั้นมันยังไม่มีโครโมโซมคู่สุดท้ายแต่อย่างไรก็ตามพวกเขายังไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร และเมื่อเหนื่อยล้ากันมาทั้งวันทุกคนก็ต้องไปหาของกินในห้องเสบียงแต่และในตอนนั้นจิมก็เผลอทำขนมของฟิลตกโดยไม่ตั้งใจพอเห็นขนมที่ตกเรี่ยราดอยู่เต็มพื้นมันก็ทำให้จิมได้ไขปริศนาได้หนึ่งอย่างโดยเขาได้คิดว่าแบบจำลอง DNA ที่ได้จากเสียงนั้นมันไม่ใช่รูปปั้นภาพเหมือนแต่มันเป็นแบบทดสอบส่วนรูปปั้นหน้านั้นก็รอคำตอบสำหรับคำถามนั้นอยู่นักสำรวจชุดแรกที่ทำภารกิจล้มเหลวและถูกพายุฆ่าตายก็เพราะพวกเขาไม่ตอบโครโมโซมคู่ที่หายไปแต่พวกเขากลับส่งสัญญาณเรดาร์กลับเข้าไปแทนสิ่งนั้นก็เป็นคำตอบที่ผิดพวกเขาก็เลยถูกฆ่าตายส่วนลุคที่ถูกไว้ชีวิตก็เพื่อให้เขาหาคำตอบนั่นเองพอจิมได้ฟังเขาก็เลยเสนอให้หาโทนเสียงที่สอดคล้องกับโครโมโซมที่หายไปนั่นทำให้ฟิลกับเทอรี่สงสัยว่าถ้าหากเราทำพลาดพวกเขาจะตายเหมือนกับลูกเรือชุดแรกหรือเปล่าซึ่งคำถามนั้นจิมเองก็ไม่รู้เหมือนกันและนั่นก็หมายความว่าพวกเขาจะต้องลองเสี่ยงกันเองในตอนนั้นลุคคิดว่าพวกเขาจะไม่เข้าใกล้ใบหน้านั้นเพื่อความปลอดภัยของทุกคนแต่จะส่งหุ่นยนต์ไปพร้อมกับกล้องที่ควบคุมด้วยรีโมทและทันทีที่ส่งสัญญาณเข้าไปซึ่งมันก็เป็นคำตอบของโครโมโซมที่หายไป และประตูทางเข้าบนใบหน้าอยู่ๆมันก็ถูกเปิดออกราวกับว่าเป็นการเชื้อเชิญ หลังจากนั้นจิมเทอรี่และลุคจึงอาสาเสี่ยงชีวิตเข้าไปดูส่วนฟิลก็รอดูความเรียบร้อยอยู่บนยานและทันทีที่3คนเข้าไปในประตูนั้นทางเขาก็ได้ปิดลงแล้วสัญญาณก็ถูกตัดการเชื่อมต่อทันทีในระหว่างนั้นจิมได้สังเกตเห็นสัญญาณเตือนที่อยู่บนข้อมือของเขาโดยมันบอกว่าที่นี่มีชั้นบรรยากาศคล้ายกับโลกเป็นอย่างมากพวกเขาทั้ง3คนจึงค่อยๆถอดหมวกออกเพื่อสูดดมอากาศบริสุทธิ์หลังจากนั้นทุกคนก็ได้เข้าไปในห้องห้องหนึ่งที่มีการฉายภาพสามมิติขนาดใหญ่ของระบบสุริยะทั้งหมดและในไม่ช้าโฮโลแกรมของดาวอังคารก็ปรากฏขึ้นและนั่นก็ทำให้ทุกคนได้เห็นความลับการดำเนินชีวิตบนโลกและตั้งแต่อดีตอันไกลโพ้นดาวอังคารก็เหมือนกับโลกแต่แล้ววันหนึ่งกลับมีดาวเคราะห์น้อยขนาดยักษ์พุ่งชนและทำลายระบบนิเวศทั้งหมดส่วนประชากรที่เคยอาศัยอยู่บนดาวอังคารจึงหนีไปยังดาวอื่นแต่ทว่ายานลำหนึ่งกลับถูกส่งมายังดาวโลกพร้อมกับ DNA ของดาวอังคารที่มีวิวัฒนาการเพื่อสร้างสิ่งมีชีวิตบนโลกของเราซึ่งนั่นก็หมายความว่าชาวดาวอังคารนั้นเป็นผู้ให้ชีวิตแก่มนุษย์ทุกคนบนโลกและเมื่อได้รู้ความจริงจิมลุกและเทอรี่ก็ได้จับมือกันยืนรอบโลกแล้วในทันใดนั่นเองโลกก็หายไปแล้วก็มีวงกลมสีขาวขึ้นมาแทนก่อนที่ดาวอังคารจะหายไปจากระบบสุริยะเช่นกันในระหว่างนั้นการสื่อสารกับฟิลก็กลับคืนมาและเขาก็ได้รายงานว่าพายุกำลังทวีความรุนแรงมากขึ้นดูท่าทางแล้วมันจะปกคลุมยานของพวกเขาในไม่ช้านั่นจึงทำให้เหล่านักบินเริ่มตระหนักว่าพวกเขาจะต้องออกจากที่นี่อย่างรวดเร็วเทอรี่กับลุคจึงรีบวิ่งไปที่ทางออกเว้นแต่จิมที่ยังยืนอยู่ที่เดิมเพราะชายหนุ่มถือว่านี่เป็นคำเชิญอย่างแท้จริงเขาเลยจะเข้าไปสำรวจในยานของดาวอังคารตามความต้องการของภรรยาซึ่งลุคกับเทอรี่ก็เคารพในการตัดสินใจของเขาโดยปล่อยให้จิมทำตามความตั้งใจเพราะตอนนี้พวกเขาจะต้องหนีเอาชีวิตรอดก่อนหลังจากนั้นไม่นานการสื่อสารก็ถูกตัดอีกครั้งส่วนฟิลเขาก็รู้สึกกังวลและพยายามจะรอเพื่อนร่วมทีมให้นานที่สุดและในวินาทีสุดท้ายลุคกับเชอรี่ก็ฝ่าพายุออกมาได้ทันเวลาพอดีพวกเขาทั้ง3คนจึงรีบเดินทางกลับโลกก่อนจะถูกพายุดาวอังคารกลืนกินในขณะเดียวกันจิมที่เข้าไปในวงกลมสีขาวเขาก็พบว่าตัวเองอยู่ในแคปซูลที่โปร่งใส และกำลังขึ้นสู่ยานอวกาศบนดาวอังคารชายหนุ่มอดตกใจไม่ได้เมื่อเห็นแคปซูลเริ่มเต็มไปด้วยน้ำจนมิดร่างของเขาแต่เพียงไม่นานจิมก็รู้ว่าเขาสามารถหายใจได้และในช่วงเวลานั้นก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาจิมไม่เคยคิดมาก่อนว่าเขาจะมีความสุขมากขนาดนี้และเขาก็พร้อมสำหรับการเดินทางครั้งใหม่แล้วแต่ในทันใดนั่นเองใบหน้าขนาดใหญ่ก็ลุกเป็นไฟก่อนที่ยานจะพาจิมลอยขึ้นไปในกาแล็กซี่ไปอย่างที่ไม่มีใครอาจรู้ได้และเพื่อนร่วมทีมของเขาก็เห็นเจ้าสิ่งนี้จากยานพวกเขาก็ได้อวยพรให้จิมได้พบเจอแต่สิ่งดีๆและสิ่งที่เขาต้องการและหนังก็ได้ตัดจบลง